นี่ค่ะถามกับความสนิทกับพี่แพทสมัยก่อนนิดนึงค่ะ
ครับ โอ้ถ้าย้อนเท้าความกลับไปเนี่ยประมาณสิบกว่าปีแล้วนะฮะตั้งแต่อัลบั้มชุดเชียร์หนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะรู้จักกันแต่ไม่ได้สนิทเป็นเพื่อนรักอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคือวันนั้นเนี่ยที่ได้รู้จักกันเนี่ยเพราะว่าได้มารวมตัวกันอยู่ในห้องซ้อม และได้ขึ้นคอนเสิร์ตพร้อมกันเนี่ยและช่วงระหว่างนั้นเนี่ยแพทก็จะประมาณแนวร็อกไงพวกเราจะเป็นแนวเต้นๆอะไรอย่างเงี้ยก็เขาค่อนข้างที่จะ คือแพทโดยนิสัยที่ผมผมได้เจอเนี่ยเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวไม่ได้พูดคุยกับใครเยอะมาก แต่ด้วยความผมเป็นคนที่ talkative อยู่แล้ว เป็นคนที่ friendly อะไรเงี้ยก็ได้พบปะพูดคุยกับแพทแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เรารู้จักแพทเราก็บอกเขาว่าเรารู้จักแพทนะ ตั้งแต่สมัยตอนที่เขาเป็นนักร้องดังในฮอลลีวูดกลางคืนอะไรเงี้ยเขาจะเป็นฉายาคือหลิวเต๋อหัว
อืม
ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ
อืม
คือหล่อมาก คือเขามีแฟนคลับตั้งแต่กลางคืนตอนที่เป็นนักร้องแล้วอะไรเงี้ย
อืม
นะพอมาเป็น Power Pat อยู่เบเกอรี่แล้วก็ย้ายมาอยู่แกรมมี่เนี่ยคือค่อนข้างที่จะโด่งดังมากอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับ เออภูมิใจใน คนคนหนึ่งที่แบบสู้ตัวเองมา ตั้งแต่แบบ underground แล้วก็ขึ้นมาบนบก ได้มีค่ายเพลงยักษ์ใหญ่มาท้าบทามให้เป็นศิลปินเนี่ยคือเขาเก่งมากแล้วเขามีแนวคิดที่ดีมากๆด้วย
อืม
ครับ
ยังไงคะแนวคิดที่ดีที่เราบอกบอก
คือเขาถ้าจำได้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคือเหมือนประมาณว่าในยุคนั้นเนี่ย ในโปรเจกต์เชียร์หนึ่งเนี่ยคือแพทเขาจะเป็นคนแนวประมาณแบบแนวร็อกอะนิ่งๆ จะไม่ค่อยคุยอะไรสุงสิงกับใครมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันคนละแนวเนาะใช่ไหมแต่ว่าก็ด้วยความที่ผมก็ก็ได้มีโอกาสพูดคุยได้มีโอกาสอยู่ในห้องซ้อมด้วยกันขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันเนี่ยก็ดีมีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นบ้างคุยเรื่องชีวิตหลังๆอะไรอย่างงี้บ้างเขาบอกว่าโอ้ยเขาสู้ชีวิตมาเยอะเขาผ่านอะไรมาเยอะมากอะไรเงี้ยทั้งดีและร้ายอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เหมือนกับว่าเราก็ผ่านมาเหมือนกันเราเด็กอเมริกัน ใช่ไหมเรากลับมาอยู่เมืองไทยเราก็เหมือนกับสู้ปากกัดตีนถีบเข้าวงการบันเทิงด้วยตัวเองก็คือมีมีชีวิตที่ใกล้เคียงกันนะแล้วเขาก็แบบเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อะไรเงี้ยเลี้ยงคนที่ ที่เขารักอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นคนที่ดีมากคนหนึ่งเลย
อืมเสียดายไหมคะตอนนั้นที่อนาคตเขาดับวูบไปเลย
โหแน่นอนสิตกใจมากตกใจจริงๆครับคือก็ไม่อยากเท้าความนะเพราะมันผ่านไปแล้วไม่โหสิบกว่าปีแล้วแล้วก็ได้ข่าวว่าจากพี่เท็ดดี้นะฮะสวัสดีพี่เท็ดดี้ด้วยนะครับเอ่อ escort เก่า ดราก้อนไฟว์ แล้วก็ escort เก่าของหลายๆวงด้วยโซคูด้วย Power Pat ด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนประมาณคอยเวลาเจอพี่เท็ดดี้นานๆทีก็จะถามว่าเออแพทเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเอ่อพี่เท็ดดี้ก็บอกว่าเฮ้ยเขาโอเคนะตอนนี้จบปริญญาตรีแล้วไม่รู้โทจบยังตามไม่ทันเหมือนกันนะฮะแต่แต่ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็เชื่อว่า ผมยังบอกพี่เท็ดดี้เลยว่าเดี๋ยวไม่นานก็อภัยโทษแน่นอน
อือฮึ
ออกมาแน่นอนเพราะว่า คือ เขาเป็นน้องผมใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นน้องผมสี่สามแล้ว ก็คือแพทเขาเป็นคนที่ ผมว่าเขามีความมุ่งมั่นนะแล้วก็กลับมาผมว่าน่าจะมีซิงเกิลน่าจะมีเพลงเพราะๆ แล้วก็มีผลงานอะไรใหม่ๆผมว่าทุกวันนี้คนไทยให้อภัยแล้วก็ตัวแพทเองก็เชื่อได้ว่าณวันนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจคนเรามันต้องสู้ชีวิตอะนะไม่มีใครมา ใช่ไหม
อือฮึ
โรยกลีบกุหลาบให้เดินทางได้แบบสบายๆเขาก็ต้องสู้ชีวิตของเขาอะไรเงี้ย
อือฮึ
อืม
แล้วคิดว่ากลับมาคราวนี้เขาจะกลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้งหนึ่งไหมคะ
สาธุปีใหม่แล้วขอให้แพทกลับมาโด่งดังดังกว่าเดิมพันเท่าเลยแล้วกันเพราะว่า เพื่อนคนหนึ่งอ่ะจะสนิทไม่สนิทไม่ไม่ได้เกี่ยวเลยแต่คืออย่าทับถม
ค่ะ
แล้วก็ขอให้กำลังใจ นะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆแฟนคลับทุกๆคนเนี่ยอย่าเสียอกเสียใจหรือว่า รู้สึกว่าโอ้โหคนที่เราชอบทำไมเดินผิดทางขนาดนี้ให้คนเรามีผิดได้
ค่ะ
ล้มได้ก็ต้องลุกได้ไปทางเลี้ยวได้ก็ต้องกลับมาทางตรงได้อะไรเงี้ยผมก็เชื่อว่าแพทน่าจะกลับมาแล้วบูมกว่าเดิมเยอะมากผมเชื่อว่าต้องมีผู้จัดหรือว่าอะไรอ่ะ ที่เกี่ยวละครหนังเนี่ยต้องคอยทาบทามเขากลับมาเล่นแน่นอน
อือฮึมีอะไรอยากจะฝากบอกเขาผ่านเราไปเลยไหมคะเพราะวันนี้พี่แพทได้รับอิสระเป็นที่เรียบร้อย
Yeah เฮ้ยดีใจมากเพื่อนดีใจแทนเพื่อนแพทมากนะครับแล้วก็จะบอกว่าเมื่อ สี่ ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เพิ่งย้ายของออกจากบ้านแม่มานะครับแล้วมาอยู่บ้านใหม่หลังนี้แหละแล้วก็เพิ่งเอาโปสเตอร์เชียร์หนึ่งเนี่ยเอามาวางไว้อยู่ตรงหน้าบ้านเลยรู้สึกเป็นเป็นโปสเตอร์ที่มันเป็นรวมพลศิลปินในยุคนั้นอ่ะในยุค สองพัน ต้นๆน่ะ มาอยู่ไว้หน้าบ้านแล้วรู้สึกดีใจมากแล้วรู้สึกวันนี้ขอบคุณแพทมากๆนะที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ เพื่อนๆทั้งในวงการและนอกวงการให้รู้ว่าคนเราล้มได้ ลุกได้ วันนี้แพทนี่มาเต็มเปี่ยมเลยนะเหมือนคนจบปริญญาโทจบทุกอย่างมานะอาจจะอีกโลกโลกหนึ่งก็ตามแต่กลับมาแล้วเนี่ยสังคมให้อภัยแน่นอนเพราะคนไทยเนี่ยใจดีครับอืมสู้ๆนะแพท I love you.
AMARINTV.